สวัสดีจ้าพ่อสวัสดีไหมพ่อ แนะนำตัวให้พ่อ
สวัสดีครับ
นี่มีไก่ทอด สูตรกุ๊กเล็ง นี่กุ๊กเล็งนะนี่เยาวราชสูตรระหว่างสูตรเยาวราช
มาจากสูตรเยาวราชครับ
โอ้ยตำถั่ว ตำถั่วปลาแดกดำๆบ้านๆ เนื้อของเจ้า ข้าวเหนียว
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกัน
อุ่นแล้วพ่อ
ปีกไก่ทอดจาก สูตรเยาวราช
น่องไง เนี่ย น่องบักไงเลย ถาดง่ายๆเนี่ย ดู
แซ่บบักคักเลยมามามากินน้ำกัน
ไม่แม่ แม่แม่ โอ้ แม่บ่
ครับ
กรอบดีเหรอ กรอบดี โอ้ยน้ำสีส้มขอนแก่นเลยเด้อเขาปล่อยน้ำมาแล้วมันนี่ ผู้ใดอยู่ใกล้น้ำซี่ให้ฟ้าวเอาของขึ้น
บัดยังบ่รวมดิ
บ่เนี่ย
บ่เนี่ย
ห้องน้ำ
แซ่บ
ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดใส่กัน แบบ ก่อนจบคลิปเตยล่าบ่ ต้องเป็นกุ๊กต้องเป็นหมอลำ
<laughs>
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ข้าวเที่ยงแต่ว่าบ่ายสอง
นัวดี
เหรอ
นัว
แซ่บ
อืม แซ่บ เอ้าอะไรกินกระดูกเสียง หืม
มันก็สุกมาดีแต่ว่าพ่อ
แซ่บแซ่บ ถุงกับกุ๊กเขาเห็นเนาะ
สมมติเป็นกุ๊กเลย
กุ๊กเทพมาจากจังหวัดราชเขาเห็นก็แซ่บ
ไปเรียนที่โดนมาเลย
10 ปีมันได้ว่า เยาวราช10 ปี
อะไรบ้าง
เอา
ข้าวเหนียวก็มีเด้อ
ไม่เนี่ย
เย็น
มาแม่
อยู่ลงไปเพราะอยาก
แซ่บคือหยัง
แต่ตัวนี้มันต้องคือบุญว่ามันต้องเจาะลึกเนาะบุญเนาะ
แม่น
ต้องปาดพี่เนาะปาดพี่เนาะ
ตรงมาพี่
เห็นไหม สีดำแบบนี้
แซ่บแซ่บ
คนหลายมือเหยียบสีดำแบบนี้ กิน
ปีกก็ไง ปีกไง
เห็นว่าตีนมัน ตีนมันว่ารับหนัก
ไปกินอยู่ร้านภาษาใจเลยซื้อมาทอดกินจังซี่ล่ะ
70กว่าบาทได้3 ปี
ทอดสุกดีสวะ สุกหอดในกระดูก เด้อมึงเจ้ามาเด้อ
อะไรกิน
มากินแล้ว
กินกระดูกสิ
เดี๋ยว
<laughs> อันนี้มาแมวให้มา มาลูกมาแม่วะมานี่โชคมาลูก
นี่เลย
เนื้อให้จักน้อยแหน่ไม่ให้แต่กระดูกบ่ไหว เอามานี่ลูกเนื้อเอาเนื้อนี่เอา มานี่แม่เนื้อให้มา อันนี้ลูกอ่ะโชค มันกระดูกแล้วนั่นกระดูก กินเขาครับก่อนเนื้อวางแล้วทอดไข่ แต่เป็นบ่ได้กินไปสิกลับมาอย่างเอานี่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 ลูก ไว้มาเอามาหันหน้ามาค่ะแม่ หันหน้ามาพี่ ไก่ตัวลูกเอาหลังกินเลยเอาลง
หาคือ
ปากก็บ่ปาก
แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่
มันห้อนสิลูกมันห้อนสิครับ
หิวข้าวแล้ว
เอามันไม่
แซ่บครับแซ่บนะ
ห้อนสิลูก ห้อนมันห้อน อือ โอ้โห มันกระโดดไหม นี่นะแมงวัน ซ่านน้ำบ่มาซ่านน้ำบ่ได้กิน อันนี้ดี
อืมแซ่บอีหลีอะแซ่บจนตาสวด
อันนี้เอา อันนี้เอา
บอกเด้อ
ฟังเลยพ่อเห็นลำลาง
สิล่ำล่าอยู่สิล่ำแม่มันสิเบิดก่อนได้ล่ะ
เนาะ
ฮะ
ท่านในเหมือนอีกโดน7 นาทีเอง
ถ้าบ่ได้นาที
พอได้เลย
พอนี่ก็ครับผม
เอาเจ้าให้พ่อนะ
อันนี้หรอวะ
กระเทียมก็แซ่บ
กินกินกินเขา
โอ้โหกรอบดีเถอะวะ
เอาลูกเอา เท่าไหร่ไก่
อร่อย
ป๊าดเจ้าของซื้อนั่นติมหาชัยนั่นติ
ปาดนี่ถือคือเพียง
มันถือตัวน่ะ ย่างละ50 บาทติ
โอ้อร่อย
ฮะ
เยอะหมด
อร่อยอยู่
มันคนละราคาบ่แม่นติขาไก่ย่าง
เดียวกัน
เอาลูกเอา เอาอีกบ่นี่
กินร้านมาเลย
เอาอีกบ่ลูกเนี่ย
เอา
จริงไหมอ๋อ
ไหนๆอะ
อันนี้เอาไปอีกบ่นี่ เห็นมันก็แคบบางหันน่ะ
หมูแซ่บ เป็นจังไหนคือกรอบดีเถอะวะ
ลูกกรอบอยู่นะน่ะมันเป็นขวด ขวดเครื่องคุณ ใส่ก็ใส่ผักใส่แหน่
มันยังกรอบเด้อ
แซ่บแซ่บ
เอาโอ้ยอยู่ซื่อก็สิหลุดมือบาดนี้ แซ่บหลายสิหลุดมือ
ไม่รู้มั้ย
อืม
กินได้แม่
ไม่อยาก
ร้อนถึงกระดูก
เดี๋ยวก่อนไก่ที่เขาทอดน้ำหุ่นนี่นะ เดี๋ยว อันนั้นบ่ได้
กระดูกมานั่งยากกระดูกมานั่งเพียนนะยาก
อืม
เอาลูกเอา อะไรกินกระดูกแล้ว
คนนี้เขาเจ้า ใช่เลย อ๋อเขาเอาเขาจะแก้วก็ขวด
แต่ละ เนี่ย ที่ไปไหน
อ่ะว่ามาฮะ
ไปล้างไปแล้วหาเป็นไม่อย่างโควิด
กิน นี่ดอก
เอากระดูก
ลำหน้าไหม ลำหน้าวะ
มันสิเบิดและเด้มันสิเบิดและเด้
ลำหน้าวะ
ล่ามัน ลำ
กินเขาอยู่
น้ำเลย
มันสิเบิดแล้ว
เดี๋ยวอยู่สิลำหน้าวะ
เอากระดูกมานี่ แล้วล่าตัวแต่ว่าหมาก็อยู่
ยากน้ำหมานี่ก็ได้
หมาจะไปใส่เอาลูกเอา กินนะ
อยากจนปากว่าหวักมันบอกว่าอะไร
นี่ค่ะว่าไปทำงานหรือไปหาเที่ยวต่ออยู่หรอกมื้ออื่นเช้าจังสิมา ไปใส่ต่อหรอ
ลำหน้าวะ
แจ้งหน่อยที่
ได้ คลิปนี้ที่นั่ง
เอาไหนเอาไหน
มาจะตกน้อย
ลำหน้าลำหน้าเนี่ยพี่
เป็นพระเอกหมอลำ
ลำหน้าเนี่ย
เป็นทั้งกุกเป็นทั้งพระเอกหมอลำเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากแน่คลิปอ้อมใจมักกิน
ฝากกันเด้อครับพี่น้องฝาก
คลิปอ้อมใจ
คลิป อ้อมใจมักกินเด้อครับ
แล้วก็บอกว่า Subscribe
ลำหน้า
มันหรือว่าล่ำล่ำล่ำมันหรือว่า
พ่อจะหาเหียได้
ปากจะปากนี่ละสิดังสิดังนี่ละสิดัง ยิ้มยิ้มนั่นเอากระดูกนั่นไม่ต้องแดงดอกก็ได้มัน
สิเพื่อปีกินทะลาง สว่างขอย่อยก
ไก่หลุดมือเลย
ป่าสิขึ้นกันหาน้อง มองขึ้นไป บ่เห็นฟ้า
สิบ่ได้ให้ใส่ผ้าเขาตัว
อ้ายจีบไปห้อง
บ่ได้ให้ใส่ผ้าเขาตัว
ดิ่งเมื่อแข็งแข็งพอบ่มีทางอาสิพ้นทะลุดลอดจากหัด ปรากฏมิดอิงเตียง
ให้ใส่ผ้าเขาไป
หุบจิตบ่มีเคยเลยหมดบักในชีวิต
หมดหวังในชีวิต
ซ้ำว่าตัวหันตายแล้ว
โอ้แปลกับแปลบ่
กำหักมาถึงที่
กำพักมาถึงมื้อนี้
โอ้มักกอนนี่เลย
นี่มาไกลแก้ว
อยากกินอยากกิน แต่อยากกิน
อันนี้ลูกของวันแก้วหิวอ่านอยากเหียแล้ว
เพราะมันเจ้าโดน
เมียแก้วสิสองทาง เอาซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับสวัสดีครับพ้อกันใหม่คลิปหน้า
จ้าฝาก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ